แฟนแมนยูวันนี้ก็รัดเข็มขัดกันให้ดีนะในการบุกไปเจอกับเจ้าป่าที่บ้านเนี่ยเพราะว่าเจ้าป่าเนี่ยค่อนข้างดุในการเล่นในถ้ำและเกมล่าสุดที่เจอกับยูไนเต็ดเป็นเจ้าป่าที่บุกไปอัดมา3-2นะก็ถือว่าช่วงนี้วันๆเลยเจอใครก็เป็นรองอ่ะสำหรับยูไนเต็ดฟอร์มล่าสุดของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยเอาชนะจุดโทษในเกมเอฟเอคัพที่เจอกับไบรตัน3-4นะส่วนยูไนเต็ดเนี่ย7เกมล่าสุดก็ไม่แพ้นะจะมีหลุดให้กับฟูแล่มในการดวลจุดโทษเอฟเอคัพก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างยอดเยี่ยมนะสำหรับยูไนเต็ดอันนี้ไม่ได้อวยนะส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับปีนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับ 3 เล่นในบ้านไป 14 เกม หลุดแพ้แค่ 2 ก็จะมีแค่ฟูแล่มกับนิวคาสเซิลที่บุกมาหยิบ 3 คะแนนในบ้านของพวกเขาไปได้นะส่วนทางฝั่งของยูไนเต็ดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแพ้มา 2 เกมในพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็ต้องจัดนะก็ถือว่าถ้าพูดกันถึงตามทรงเนี่ยยูไนเต็ดก็เป็นบอลที่คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะถ้ายิ่งเชื่อใจมากๆเนี่ยพังส่วนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เนี่ยผมมองในเรื่องของความสดมากกว่าเพิ่งเล่นในวันที่ 30 แล้วก็เป็นเกมที่ลากยาวถึง 120 นาทีไปดวลจุดโทษเนี่ยผมว่านักเตะน่าจะใช้พลังงานไปเยอะและที่สำคัญเนี่ยเกมที่แล้วคริสวูดที่ทำไป 18 ประตูก็ไม่พร้อมนะเพราะว่าเจ็บมาจากเกมที่เล่นให้กับทีมชาตินิวซีแลนด์เท่านี้ไม่มีคริสวูดเนี่ยผมบอกเลยว่าตัดกำลังหลักในแนวรุกออกไปอีกหนึ่งตัวแล้วต้องเช็คมอร์แกนกิฟไว้อีกนะก็ถือว่าค่อนข้างเสียหายนะสำหรับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์แต่ยูไนเต็ดก็เจ็บเยอะแต่พวกเขาก็เอาชุดนี้ประคับประคองเล่นกันมาก็ไม่แพ้นะก็ลองดูแล้วกันขนาดแย่ๆเนี่ยยังกล้าไปยูไนเต็ดเลยแล้ววันนี้นะครับที่สดกว่าและพักเกือบครึ่งเดือนเนี่ยไม่ไปยูไนเต็ดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะแต่ก็ระวังระวังไว้นะส่วนตัวผมไม่ต้องห่วงไปแน่นอนเพราะแค้นเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดอยู่ที่คาบ้านไป3-2วันนี้ถ้าถามผมนะ จัดยูไนเต็ดทั้งใจนะแล้วต้องจัดหนักด้วยนะก็เป็นไงเป็นกันนะสำหรับคืนนี้ก็รอดูกันแล้วกันนะสำหรับแฟนๆยูไนเต็ด